ก่อนวันนี้เนาะครับที่เราเตรียมไปนะครับในการไปหาเห็ด ขาดบ่ได้ก็คือกระตานะครับเนาะ น้ำดื่มนะครับ แล้วก็ ยากันยุงนะครับเนาะ ยากันยุงนะครับ เพื่อท่าป้องกันยุง แล้วก็เราจะพาไปลุ้นกันเลยนะครับเนาะว่า มันจะมานบอ เป็นเห็ดละโงกขาวนะครับเนาะไปลุ้นกันนะครับเนาะ บทสรุปสุดท้ายว่าเราสิได้กันบ่นะครับเนาะขอบคุณครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับนักล่าเห็ด Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับที่สำคัญอยู่ก็คืออยู่ต่างประเทศและก็ประเทศไทยนะครับทุกคนเพื่อนๆนะครับ ที่แวะมาให้กำลังใจนักล่าเห็ดด้วยดีตลอดมาไป ไปลุ้นกันนะครับว่าเราจะเจอไหมเห็ดละโงกขาว เอาเบิดทั่วเห็ดแหละครับสวัสดีครับไปลุ้นกันเลย พี่น้องเอ้ยงามแห้งดอกนี่ โอ้ยออกอยู่นี่พี่น้องนี่ เต็มหนึ่งแล้วครับ ผมแล้วเป็นสามเต็มแล้ว เอาพักก่อนโอ้ยบ่มีไข่บ่ ครับเห็ดธรรมชาติเนาะเห็ดขอน ยังแล้ว หลายอย่างหลายแนวแล้วครับ อัดไปต่อ ไปลุ่นต่อลุ่นต่อ เดี๋ยวสิเขาทั้งในอีกอยู่นะครับเนาะ มันหก โอ้มาออกจังสีเนาะ เห็ด โอ้ครับเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ดอกหนึ่งครับดอกหนึ่ง โอ้ เห็ดผึ่งสาดครับ นี่ธรรมชาตินะครับเห็ดขอนเนาะ ตัวนี้เห็ดขอนนะครับอันนี้เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งชาตินะครับบ้านผมเอิ้นเห็ดผึ่งชาตินะครับ ถ้าเห็ดผึ่งชาติออกเห็ดละโงกก็ต้องออกนะครับเนาะ นี่ครับดอกหนึ่งครับโอ้ย จูมนะครับเนี่ยโมเห็นเลยนะครับ กำลังเป็นหัวนะครับเนาะ งามอยู่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ค้นหากันแป๊บหนึ่งนะครับ คืออีกนะครับเนาะดอกหนึ่ง กับมันครับดอกหนึ่งเห็ดผึ่งสาดนะครับ มานแห้งกับปลานี่ ได้เห็ดละโงกไปบางหันดอกหนึ่งมาเจออีกดอกหนึ่งนะครับเนาะ ใบใหม่มันหนานะครับ อนุญาตโอ้ ครับ ขาจ่อย งามนะครับ ทีละช็อตเนาะพี่น้องเนาะ เก็บทีละช็อตครับ นี่ครับผมเจอแล้วนะครับเห็ดละโงกขาวเนาะ ช็อตตัวช็อตนะครับเนาะเห็นบ่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เบิ่งครับเบิ่ง เบิ่งครับเบิ่ง โอ้เป็นหมูให้ได้หลายเนี่ยกระโบเนาะครับเนาะ ผมอนุญาตเก็บนะครับ โอ้ย พี่น้องเลย สมังหามชวนมอง โอ้ มาไต่เห็ดนะครับ ไอ้ไอ้
อืม อ่ะอืม อืม
เออมันออกไปเบิดนั่นแหละนี่ เห็นบ่เขาเคลียร์เอา นี่นะครับ <coughs> เห็นบ่เขาเขาเคลียร์เอานะครับ เขาเคลียร์ เอาเห็ดละโงกนะครับเนาะ ไปช็อตตัวช็อตครับครับบานโอ้ยบานเลยพี่น้องเลย บานก็เอานะครับเนาะ อึดนะครับ โอ้ย บานนะครับ เคลียร์ทมกันนะครับเนาะ แฟนมาพออยู่ฟัง ครับเนาะ อ๋อจึงไปเบิ่งแฟนเอิด พี่ครับโอ้ยพี่ครับ พี่จุ่มหนึ่งครับ พี่น้องเอ้ย อย่าอย่าฝ่าเอาเด้อเฮ้ย ทายจุ่มนี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย จุ่มนี่พี่น้องเอ้ย สุดยอด โอ้เก็บ โอ้ยสองไข่ กับบานหนึ่ง เดี๋ยวจึงไปทายทุกคนเนาะ เอาไว้นี่สักก่อนนะครับเนาะ แฟนบอกว่าพ่ออยู่พี่
อู้ยเก่าเถอะสองสาม
สองบานสามบานมันมันบานก่อนนะครับเนาะ โอ้ย แดงจ่อยพี่น้องเลย โอ้ยพี่น้อง
โอ้โหโอ้โหเรื่องเขา โอ้โหโอ้โหเขา
โอ้ยพี่น้องนี่บานหนึ่ง นี่จุ่มหนึ่งนะครับ นี่ก็อีกจุ่มหนึ่งนะครับ ใช้อีกตัวเจ้าพ่ออีก
โอ้โหโอ้โห
นี่ครับ
มันสิยังไงจะไปเก็บบ่
อ้าว เอาเอาไปเก็บไปเก็บ นี่ครับโอ้
ถึงละจูมหนึ่งเห็นเก็บว่านั่น
นี่ครับนี่ โอ้
อืม
ครับจุ่มหนึ่ง โอ้นะครับนี่ เห็นมาพี่น้อง เนี่ยเก็บ โอ้ สุดยอดเลยครับ
นี่ก่อนจะมาเอาเก็บอยู่นี่ อืม มันถึงเริ่มนี้ไปด้วยเหรอ
อันเนี้ย เด้อเฮ้ย
เออ นี่สามคืนมันถือว่ามานั่ง
ใส่แฟน แฟนแฟนว่ามึงหันว่ามันอยู่ทางนี้ โอ้พี่ครับพี่ครับ นี่ครับนี่ โอ้ยครับหมาน มันนี่หมาน ใบใหม่มันหนาเถา แนมบ่เห็น
หาไปที่มันก็หาง่ายไปเรื่อย
อืม
นี่ก็ขาวถือแสงไฟมันก็
โอ้ยครับ มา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 
อืม
มาเอาทั้งพี่เออหาไป เดี๋ยวมันข่อยบ่ส่วนจะมาได้นี่
เยอะเลย
<coughs> มาแล้วกับของเก่าข่อยเก็บเอานี่ที่ หาหาหา เห็นจุ่มหนึ่ง กับบานหนึ่ง ถือไฟมันชัดเจน
ก็เกี่ยวเอา
นะเสียง
แล้วมือเราเอาอยู่
ครับอ้าวช็อตตัวช็อตอ่ะเอาถามอ่ะ
นี่ละ
กินหมดบางอย่างนะครับ หักขามันแน่นี่ สุดยอดเลยพี่น้อง ช็อตตัวช็อตนะครับเนาะ อ่าเจอกันดอกหน้าจุ่มหนึ่งนะครับเนาะโอ้ย เห็ดละโงกขาวครับ งามเป็นงามพี่น้องเลย เดี๋ยวเคลียร์เบิ่งกันเด้อ แต่มันกันได้เห็นง่ายนะครับฮะ บานบ่ ใหญ่ว่าพอบาน ผมพอจูม ปุ่นจุ่มหนึ่งครับปุ่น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  เห็นนะครับโอ้ยบานเลยพี่น้องเลย สามบานนะครับเนาะ
ให้ก็เจ้าเคี่ยว
สามบานโอ้ยออก ออกอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ผมว่านี่ก็มาเลยครับ
นี่คือ
ก่อน ข่อยเห็นอยู่ เดี๋ยวจะจะจะเก็บข่อยสิท้ายฮะ ยายเราพอนะครับ นี่ครับ ช่วยนะ อ่าอ้าวโอเคครับ มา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 เมียน เก็บนำไทยนำเนาะครับเนาะช็อตตัวช็อต ใส่เท้า โอ้ยพี่ครับโอ้ย พี่น้องเลย จูมนี่ โอ้ยจูมนี่ งามมิลีเลยครับ ใส่เท้า
เออมันได้
เออ พี่ครับโอ้ยงามเหมือนกันนะครับ แบบสวยงามเลยนะครับ โอ้ย
เขาผ่ามามันสิปากนี่ อย่ามันหมุน เลี้ยงเม็ดใหม่เอามา
งามอีหลีเลยพี่น้อง
ผ่ามันเนี่ยเขา คือมันอันบานเนาะตรง เลี้ยงใบมันก่อนเลย
นะครับ แฟนกำลังสิเหลือกออกนะครับเนาะ ซุ่มมันบานต้องตัดขานะครับเลี่ยง นี่ครับ
ที่หอดบ้านพอดีจะบริแข็ง
มานอยู่ครับมันนี่มานอยู่
ถือว่ามาน่ะเด้ ปกติหาบ่มี
เบิดระบตุบานมัน ซุ่มไข่มันเอาไว้อย่างสั่นละอ้าว สวยงามนะครับ
เอาขี้กระตุกใส่ถุงเลย
อีกกับพี่น้องเอ้ย บานเบิดพี่น้องผ่านบางไงเลย ผ่านยังไงหลวงเลยพี่น้องเอ้ย ช็อตต่อช็อตนะครับเนาะเดี๋ยวผม จะเงี่ยงไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับ ช็อตต่อช็อตนะครับเนาะ อืมพี่น้องเลย ไข่นี่ อืมไข่นี่ น่ามีลีเลยครับ น่ามีลีเลยครับ ไข่นี่นะครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยว พามาชมอีกนะครับเนาะ จูมบ่ คือครับเดี๋ยวเด้อ โอ้ยพี่พี่น้องพี่ บานหนึ่งนะครับเนาะ พี่ครับโอ้ยแต่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเมื่อวานนี่ เข้ามาเขาเนี่ยบ่เห็นนะครับเนาะ บานที่จูม เก็บไปจากก่อนเนาะครับเนาะเขาจังมา เก็บอีกนะครับเนาะ ผ้าก็อยู่แสนหรือเถ่า นี่นี่ก็อีกบ้านนึงครับ แนมมาเห็นอยู่คุณครับ แนมดีๆเลย มาเจอของเถา มาเจอ ของเถา <coughs> แฟนว่าพี่พี่ นะครับเนาะ เอฟ ซี ของผมเดี๋ยวเบิ่งเต็มอิ่มเลยนะครับเนาะ
เห็นแล้วบ่
ใจ
โอ้ ปุ่นจะซองเลย เอาต่อ
วันแล้วเจ้าป่าที่แล้ว เราจะไปถ่ายถ้ำซะก่อน ช่องนี่นะเพิ่นเนาะ
เอาเข้าไปไหน
โอ้นี่ มั่วบ่แม่น บ่ ผมยังหาบ่ทันเจอเลยนะครับเนาะ แฟนว่าเพิ่นเจอนะ โอ้ยบ่ทันเจอเลยพี่น้อง อืม บ่บ่เห็น นี่ครับเขาเอ่นว่าระบบนิเวศนะครับเนาะ จะเก็บแล้วบ่เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้พี่ครับพี่ เห็นบ่พี่น้องผู้ เห็นบ่ขาวๆนะ พี่น้องพี่ ขาวๆเห็นแล้วบ่ครับนี่ บ่ค่อยให้ ถ่าย เอฟ ซี เบิ่ง โอ้ยเหยียบหักก็มีนะครับ นี่ครับเหยียบหักแล้วนี่ นี่เหยียบหัก เห็นแล้ว โอ้ งามดีนะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดปึงสาบลง สองอันนี้นะครับนี่ ผมเก็บมาหันเนาะตีนมันผมหักออก โอ้ งามอีหลีครับแขนอันตัน แขนอันตัน แขนอันตันเลยนะครับอ้าวอาเท้า ครับ เจอช็อตตัวช็อตนะครับเนาะ เจอช็อตตัวช็อตนะครับเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกป้าไหมไป มาอยู่แต่บ่ได้เขามาเบิ่งเนาะโอ้บานเบิดพอได้ของบานนะครับมันนี้
สองวัน
เอาครับ เจอแล้วนะครับ สองดอกครับนี่ สามดอกนะครับ กำลังเป็นไข่ <laughs> เป็นไข่พี่น้อง โอ้ยนี่ครับ
อืม หาเจอเลย
สามดอกนะครับสามไข่ ชมช็อตต่อไปนะครับ